ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีตำนานที่ถูกเล่าขานมานานเกี่ยวกับเจ้าสาวในชุดขาวที่ปรากฏตัวในยามค่ำคืน เธอไม่พูด ไม่ไล่ตาม แค่เพียงยืนมองด้วยสายตาอาฆาต ตำนานเล่าขานกันว่าเธอคือหญิงสาวที่ถูกเจ้าบ่าวทิ้งไปในวันแต่งงานอย่างไร้เยื่อใย เธอจากโลกนี้ไปในวันนั้น ด้วยชุดเจ้าสาวขาวสะอาด และน้ำตาที่แปดเปื้อนใบหน้า แต่ความตายไม่ได้นำพาความสงบให้เธอ มีเพียงคำสาปแห่งความผิดหวัง และความรักที่กลายเป็นพิษ เธอชื่อว่าเมษา หญิงสาวที่ใครๆก็อิจฉา ใบหน้าสะสวยอ่อนหวาน และเปี่ยมไปด้วยความรักที่มอบให้ชายคนหนึ่งอย่างสุดหัวใจ วันแต่งงานของเธอถูกจัดขึ้นที่โรงแรมหรูใจกลางเมือง แขกเรือถูกเชิญมาหลายร้อยคน แต่เจ้าบ่าวกลับไม่มาปรากฏตัว ไม่มีข้อความ ไม่มีคำขอโทษ มีเพียงข่าวลือว่าเขาหนีไปกับหญิงอื่นในคืนก่อนวันงาน เมษาเฝ้ารอจนดอกไม้โรยรา ชุดเจ้าสาวเริ่มยับย่น และรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ ตอนนี้สลายกลายเป็นความทุกข์ระทม ในคืนนั้น เธอเดินเข้าไปในห้องพักของโรงแรมเพียงลำพัง และไม่มีใครเห็นเธออีกเลย ศพของเธอถูกพบในห้องน้ำโรงแรม ในชุดเจ้าสาวที่เปื้อนเลือด กระจกในห้องถูกเขียนด้วยลิปสติกว่า ลาก่อน ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ร่างกายเต็มไปด้วยรอยข่วน เหมือนพยายามหนีจากบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็น หลังจากการตายของเธอ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดว่ามีชายหลายคนที่เข้าพักที่นี่ เริ่มประสบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด พวกเขาฝันเห็นผู้หญิงในชุดเจ้าสาวยืนมองอยู่ปลายเตียง ไม่นานพวกเขาก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ หรือหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มีชายหนุ่มคนหนึ่ง หน้าตาเหมือนเจ้าบ่าวของเมษาราวกับถอดแบบมา เขาไม่เคยรู้จักตำนานเรื่องนี้ ไม่เคยได้ยินชื่อเมษา เขาเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้ ในคืนแรก เขาฝันเห็นผู้หญิงในชุดเจ้าสาวมายืนอยู่ข้างเตียง เธอแค่ยิ้ม คืนที่สอง เธอเอียงคอช้าๆ จนเสียงกระดูกลั่น ส่วนคืนที่สาม เธอกระซิบชื่อเขาข้างหู วันต่อมา แฟนสาวของปกรณ์เริ่มมีอาการประหลาด ขนลุกตลอดเวลา และเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้ากระจก ไม่นาน แฟนสาวของปกรณ์ก็หายตัวไป และถูกพบเป็นศพในชุดเจ้าสาว ทั้งที่เธอไม่เคยสวมใส่ชุดนั้น ปกรณ์เองก็เริ่มเห็นใบหน้าของหญิงเจ้าสาวชัดขึ้นทุกวัน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและแค้นฝังลึก และมือเย็นเฉียบที่มักเอื้อมมาจับใบหน้าของเขา เขาพยายามจะหนี ย้ายบ้าน เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แต่กลับพบว่าในกล่องจดหมายของบ้านใหม่ มีภาพโพลารอยด์ของเขากับเจ้าสาวคนนั้น ยืนคู่กันทั้งที่เขาไม่เคยถ่าย ในคืนวันหนึ่งที่ฝนตกหนัก ปกรณ์ฝันร้ายอีกครั้ง คราวนี้เขายืนอยู่ในห้องจัดงานแต่งที่ไร้ผู้คน เสียงเพลงแต่งงานบรรเลงช้าๆ เจ้าสาวเดินเข้ามาหาเขาอย่างเชื่องช้า เลือดไหลจากชายกระโปรง และเธอส่งดอกไม้ให้เขา เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกลิ่นดอกไม้เน่าๆในห้อง และช่อดอกไม้ที่วางอยู่ปลายเตียงจริงๆ เขาไม่รอด ศพของเขาถูกพบในห้องพักโรงแรมเดียวกับที่เมษาเสียชีวิต สวมชุดเจ้าบ่าวเต็มยศ แม้ไม่เคยแต่งงาน และบนกระจกห้องน้ำ มีคำคำเดียวกับที่เมษาเขียนไว้เมื่อหลายปีก่อน หลังการตายของปกรณ์ โรงแรมหรูกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไป แม้จะมีข่าวลือว่าเจ้าของโรงแรมพยายามรีโนเวทใหม่ทั้งหมด และเปลี่ยนชื่อโรงแรม แต่เรื่องราวของเมษาก็ยังไม่ถูกลบเลือนจากความทรงจำ เมื่อเวลาผ่านไป กลุ่มคนรุ่นใหม่เริ่มกลับมาใช้สถานที่แห่งนี้ บางคนเข้าพักโดยไม่รู้ประวัติ บางคนมาพักเพราะราคาถูก บางคนแค่มาถ่ายภาพอาคารสไตล์คลาสสิก แต่พวกเขากลับออกไปพร้อมกับบางสิ่ง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางความรู้สึก หากแต่บางคนกลับออกไปพร้อมดวงตาที่หวาดผวา ภาพวงจรปิดในบางคืนบันทึกสิ่งแปลกประหลาดไว้เพียงไม่กี่วินาที เงาในชุดเจ้าสาวเดินผ่านทางเดินโดยไม่มีเสียงฝีเท้า คืนหนึ่งในฤดูฝน นักศึกษาแพทย์กลุ่มหนึ่งจากต่างเมือง เดินทางมาเข้าร่วมการฝึกอบรม พวกเขาเข้าพักที่โรงแรมซึ่งปิดปรับปรุงใหม่โดยไม่รู้ที่มาที่ไป นักศึกษาคนหนึ่งชื่อว่าวันนา ได้ห้องพักหมายเลขเดียวกันกับที่เมษาเคยเสียชีวิต เสียงแอร์ในห้องยังคงก้องแผ่วเบา เธอเริ่มฝันถึงห้องจัดงานที่เต็มไปด้วยเก้าอี้ ช่อดอกไม้แห้ง และม่านสีขาวที่ปลิวไหว เสียงเปียโนบรรเลงช้าๆดังมาจากเวที มีกลิ่นดอกไม้คละคลุ้ง เธอไม่ชอบกลิ่นดอกไม้นั่นเลย และเมื่อตื่นขึ้นมา เธอพบว่าบนเตียงมีเกสรดอกไม้กระจัดกระจายเต็มผ้าปูที่นอนสีขาว ร่างของวรรณาถูกพบในวันถัดมาบนพื้นห้องน้ำ ไม่มีบาดแผลรุนแรงบนร่างกาย ไม่มีสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนในรายงานการชันสูตร เรื่องนี้เริ่มดึงดูดความสนใจจากกลุ่มนักสืบเหนือธรรมชาติ พวกเขาติดตั้งเครื่องมือ บันทึกเสียง บันทึกคลื่นความถี่ เพื่อตามหาคำตอบว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ ในคืนนั้นทุกอุปกรณ์ทำงานปกติ จนถึงเวลา สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ เสียงจากเครื่องบันทึกที่ได้เพียงไม่กี่วินาที เป็นเสียงแหบพร่าของผู้หญิงที่ร้องไห้สะอื้น ในวันต่อมา หนึ่งในนักสืบหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อุปกรณ์ของเขาถูกพบในห้องน้ำ บันทึกภาพสุดท้าย คือเงาของหญิงสาวในชุดเจ้าสาว เดินผ่านกระจกโดยที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง ไม่มีใครรู้ว่าเมษายังวนเวียนอยู่เพราะความแค้น หรือเพราะความรักที่ยังไม่จาง แต่ทุกคนที่พยายามจะเข้าใกล้เธอ ล้วนถูกดึงเข้าไปในโลกของเธอ โลกที่ทุกอย่างหยุดลงในช่วงเวลาที่หัวใจของเธอแตกสลาย ภาพถ่ายเก่าในแฟ้มของโรงแรม ยังคงเก็บรูปงานแต่งงานที่ไม่เคยเกิดขึ้นเอาไว้ เธอยิ้มอ่อนโยนในชุดเจ้าสาว และเมื่อมีใครสักคนที่มีใบหน้าเหมือนเจ้าบ่าวในอดีต เดินเข้ามาในโรงแรม ไม่ว่าจะด้วยโชคชะตาหรือความบังเอิญ เมษาจะรออยู่ที่ปลายเตียง พร้อมช่อดอกไม้ในมือที่เปื้อนคราบเลือดแห้ง โรงแรมถูกปล่อยร้างอีกครั้ง และห้องพักหมายเลขหนึ่ง ยังคงมีไฟสลัวสลัวติดอยู่ทุกค่ำคืน โดยไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลยป่าลึกทางตอนเหนือของจังหวัดหนึ่ง เป็นพื้นที่ที่แม้แต่ชาวบ้านยังหลีกเลี่ยงเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า เรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่เกี่ยวกับศาลไม้กลางป่าที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้อง กลายเป็นตำนานในสายตาคนรุ่นใหม่ กลุ่มวัยรุ่นห้าคน เดินทางเข้าป่าด้วยความคึกคะนอง อยากผจญภัย อยากลองของ พวกเขาไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ ไม่กลัวเรื่องเล่า และมองสิ่งลี้ลับเป็นเพียงข้ออ้างของคนกลัวตาย แต่ในป่านั้นมีบางอย่างเฝ้ารอพวกเขาอยู่ พวกเขาเริ่มออกเดินทางในช่วงเช้า ข้ามทุ่ง ลัดเลาะธารน้ำ ผ่านช่องทางแคบที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งกรอบ กระทั่งพบกับพื้นที่เปิดกลางป่า ซึ่งมีสิ่งก่อสร้างไม้เก่าผุพัง ตั้งอยู่กลางพุ่มไม้สูง มันคือศาลไม้เล็กๆหลังหนึ่ง ตัวศาลเอียงคล้ายจะล้ม มีเศษไม้แห้งพิงกันพอประคองหลังคาให้ยังคงสภาพ ที่หน้าศาลมีของไหว้เก่าขึ้นรา กล้วยเน่า เหล้าขาวขุ่น และพวงมาลัยแห้งกรอบ วัยรุ่นบางคนหัวเราะเสียงดัง บางคนหยิบของไหว้ขึ้นมาขว้างเล่น อีกคนปัดพวงมาลัยลงพื้นแล้วเหยียบย่ำ พวกเขานั่งล้อมรอบศาล เล่นไพ่ ดื่มของมึนเมา เปิดลำโพงมือถือเสียงดังรบกวนป่าอันเงียบสงัด โดยไม่ใส่ใจอะไรนอกจากความสนุก แสงแดดเริ่มจางลง แต่ไม่มีใครรีบ พวกเขาตัดสินใจกางเต็นท์นอนค้าง เพราะเชื่อว่าความกลัวเป็นเรื่องของคนขี้ขลาด ทันทีที่ท้องฟ้าเปลี่ยนสี เสียงจิ้งหรีดจักจั่นหายไป กลายเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ลมที่เคยพัดเบากลับนิ่งสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว และแล้วเสียงไม้ลั่นดังมาจากศาลไม้หลังนั้น ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงเหมือนของบางอย่างเคลื่อนไหวในโครงสร้างไม้เก่า ราวกับมีคนเดินอยู่ในนั้น กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มลอยมาตามลม กลิ่นเนื้อเน่า กลิ่นคาวเลือด และกลิ่นธูป กลุ่มวัยรุ่นพยายามกลบเกลื่อนด้วยเสียงหัวเราะ แต่บางคนเริ่มหน้าซีด และเมื่อตะวันลับฟ้าจนมืดสนิท ทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้น เสียงฝีเท้าดังจากทุกทิศทาง บางครั้งก็ใกล้เต็นท์ บางครั้งวนรอบศาล พวกเขาส่องไฟไปแต่ไม่พบอะไร ยกเว้นเพียงเงาดำที่ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงาที่เหมือนไม่เคลื่อนไหวเลยตลอดหลายชั่วโมง คืนนั้นมีเสียงคนเรียกชื่อพวกเขาชัดเจนทีละคน ทีละคน คนแรกหายไปตอนตีหนึ่ง เขาออกจากเต็นท์เดินเข้าไปในป่าแล้วไม่กลับออกมาอีกเลย ตอนแรกทุกคนคิดว่าเขาแกล้ง แต่เมื่อถึงตีสามก็มีคนที่สองลุกออกจากเต็นท์ไป เพราะได้ยินเสียงบางอย่างเรียกจากข้างนอก แล้วก็หายไปเหมือนกัน พวกที่เหลือเริ่มแตกตื่น ออกตามหาโดยใช้ไฟฉายเดินวนไปทั่วศาล แต่สิ่งที่พบคือรอยเท้าของพวกเขาเอง ที่ถูกลบเลือนเหมือนถูกปาดด้วยมือเปื้อนโคลน และกลิ่นเน่าเหม็นที่แรงขึ้นทุกก้าว เมื่อเวลาล่วงสู่รุ่งสาง เสียงบางอย่างเริ่มแทรกเข้ามาในหูพวกเขา เสียงทุ้มต่ำๆ เหมือนบางอย่างถูกขังอยู่ในท่อนไม้ เสียงเหมือนเล็บขูดพื้น เสียงเหล็กครูดกับหิน และเสียงหัวเราะของเด็กที่ฟังเหมือนมาจากทุกมุม คนที่สามเริ่มพร่ำเพ้อ พูดคนเดียว เดินวนรอบศาลแล้วเอาหัวโขกต้นไม้จนสลบไป คนที่สี่พยายามที่จะวิ่งหนีออกจากป่า แต่กลับเดินวนกลับมาที่เดิมครั้งแล้วครั้งเล่า และในที่สุดเขาก็วิ่งหายเข้าไปในความมืดโดยไม่มีใครตามทัน คนสุดท้ายนอนอยู่ข้างศาล ไฟฉายในมือดับไปนานแล้ว มือเขามีบาดแผลจากน้ำ เศษไม้ และเล็บของตัวเอง เขาไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน รู้เพียงว่าเขาคือคนเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ในยามเช้า ทีมกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุจากครอบครัวของวัยรุ่นที่หายไป พวกเขาเข้าไปในป่าตามพิกัดที่ได้จากมือถือเครื่องหนึ่งที่ยังส่งสัญญาณออกมา เมื่อไปถึง พวกเขาพบเพียงเต็นท์ขาดวิ่น ของกินเน่าเสียกระจัดกระจาย และศาลไม้เก่าๆ มีเพียงรอยเท้าหลายรอยที่วนเวียนรอบศาล และค่อยๆจางหายไปทีละคู่ พบเพียงชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าศาล ดวงตาเหม่อลอย และไม่พูดอะไรเลย ศาลไม้กลางป่าถูกลืมอีกครั้ง แต่กลับมีเชือกแดงกั้นรอบพื้นที่นั้น พร้อมป้ายไม้เขียนคำเตือนสั้นๆว่า หากไม่ศรัทธา จงอย่าเข้ามาใกล้ แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกลางกรุงเทพมหานคร เงียบสงบในเวลากลางคืน แสงสะท้อนจากตึกสูงริมฝั่งน้ำ แตะผิวน้ำอย่างอ่อนโยน หากมองเผินๆ ไม่มีใครคาดคิดว่า ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำสายหนึ่ง จะมีโรงแรมหรูสูงสิบชั้นตั้งตระหง่าน ราวกับเป็นจุดพักผ่อนสำหรับนักเดินทางไทยและต่างประเทศ โรงแรมแห่งนี้มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ให้บริการหรูหรา ท่ามกลางวิวแม่น้ำที่น่าหลงใหล แต่สิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ในโบรชัวร์หรือเว็บไซต์ของโรงแรม คือเรื่องราวของห้องหนึ่งบนชั้นแปด ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของข่าวลือที่ไม่มีใครกล้ายืนยัน ห้องที่ว่าคือห้องที่แขกผู้เข้าพักหลายรายเสียชีวิตอย่างไร้เหตุผล ในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาววัยกลางคนผู้เข้าพักเพียงลำพัง ถูกพบเสียชีวิตในห้องพักชั้นแปด บนเตียงที่ปูผ้าขาวสะอาด ร่างของเธอไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผล และไม่มีสารพิษใดๆในร่างกาย ดวงตาเบิกโพลง และมีรอยคราบน้ำตาแห้งติดข้างแก้ม คืนนั้นเธอถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิดว่า เธอเดินวนไปวนมาหน้าประตูห้องเป็นเวลานาน ก่อนจะหยุดนิ่งอยู่ที่หน้าต่างห้อง และยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานเกือบหนึ่งชั่วโมงโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ เธอตายด้วยท่าทางเหมือนกำลังเฝ้ารอใครบางคน หลังจากนั้นไม่นาน แขกผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่ทราบประวัติแน่ชัด เข้าพักในห้องเดียวกันเพียงหนึ่งคืนเท่านั้น ก่อนจะถูกพบเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ทั้งที่ไม่มีโรคประจำตัวใดๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น โรงแรมปิดห้องพักดังกล่าวชั่วคราว แต่ไม่นานก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะ แขกผู้เข้าพักที่อยู่ห้องข้างเคียงเริ่มรายงานเหตุการณ์ประหลาดในตอนกลางคืน หลายคนได้ยินเสียงเคาะประตูในเวลาตีสาม เมื่อเปิดออกกลับไม่พบใคร บางรายเล่าว่าเห็นเงาคนยืนอยู่หน้าห้องผ่านช่องมองประตู แต่พอเปิดประตูออกมา กลับไม่มีสิ่งใดเลยนอกจากทางเดินว่างเปล่า และบางรายเห็นเงาผู้หญิงในชุดนอนสีขาว ยืนอยู่ริมหน้าต่างห้องฝั่งแม่น้ำ ก้มหน้าลงราวกับกำลังร้องไห้ พนักงานทำความสะอาดชั้นแปดหลายคนปฏิเสธไม่เข้าไปในห้องนั้นอีก หลังมีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าว่า ในขณะที่เธอกำลังเก็บผ้าเช็ดตัว เธอเห็นหญิงสาวในชุดนอนยืนอยู่ในกระจกห้องน้ำ แม้ในห้องจะไม่มีใคร อีกคนบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ในห้องทั้งที่ว่างเปล่า และเมื่อเปิดไฟเสียงนั้นก็หายไปทันที เวรกลางคืนถูกเวียนให้พนักงานใหม่ๆที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนรับช่วงแทน และเมื่อรู้เรื่องเข้า หลายคนก็ลาออกกระทันหัน นักล่าท้าผีคนหนึ่งจากรายการชื่อดังเคยขออนุญาตเข้าพักในห้องดังกล่าว เพื่อถ่ายทำรายการ เขาเข้าไปพร้อมอุปกรณ์ครบชุด ตั้งกล้องหลายมุม ติดไมค์ระยะไกล และจุดธูปเพื่อกระตุ้นสิ่งเร้นลับ ในคืนที่ถ่ายทำ เขาพูดถึงอุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เสียงเคาะจากในตู้เสื้อผ้า และเงาดำที่เลื่อนผ่านหน้ากล้องอย่างรวดเร็ว เขาไม่เคยเผยแพร่เทปนั้น และปิดช่อง YouTube ของเขาในเวลาต่อมา พร้อมข้อความสั้นๆว่า บางสิ่งไม่ควรจะถูกล้อเล่น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีแขกจำนวนมากยืนยันว่า เห็นผู้หญิงในชุดนอนยืนอยู่ริมหน้าต่างชั้นแปดทุกคืน เธอไม่เคยขยับ ไม่เคยหันมา ราวกับรอใครสักคน คนเฒ่าคนแก่บางคนที่เคยอยู่บริเวณนั้นมาก่อนเล่าว่า ก่อนที่จะสร้างโรงแรม บริเวณนั้นเคยเป็นบ้านไม้หลังหนึ่งที่ถูกไฟไหม้ หญิงสาวเจ้าของบ้านตายทั้งที่ยังรอคนรักกลับจากต่างประเทศ แต่เขาไม่เคยกลับมา บางคนเชื่อว่าเธอผูกติดกับความรักที่ไม่เคยสมหวัง และทุกครั้งที่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน เธอก็ยังรอ เหมือนวันแรกที่เขาสัญญาว่าจะกลับมา ห้องพักชั้นแปดยังคงเปิดให้บริการ แต่ไม่มีใครรู้ว่าห้องไหนคือห้องต้องห้ามจริงๆ เพราะโรงแรมเปลี่ยนหมายเลขห้องใหม่ทุกปี บางห้องถูกล็อกเงียบ และไม่อยู่ในระบบจองออนไลน์ แต่ถ้าได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตีสาม อย่าเปิด และถ้าเห็นผู้หญิงยืนริมหน้าต่าง อย่ามองตาเธอ บางการรอคอยไม่เคยมีจุดจบ แม้ในความตาย